เขาเรียกว่า ใบกว้างอะไรกันมันจะอยู่ในแถวอ้อยเยอะๆ
ฮะ
แต่ถ้าอยู่ระหว่างแถวอย่างเงี้ยระหว่างร่องล้อรถเนี่ยไอตัวเนี้ยหนวดสปริงอะ เราสู้ได้อยู่แล้ว
ครับ
ตายหมด
ครับ
นะแล้วเวลาเราทำในตัวขา สปริงคู่หน้าของ srt6 เนี่ยขาสปริงตัวใหญ่นะ ต้องได้1 เมตรคือความกว้าง100 เซน
เพื่อ
เพื่อว่าไม่ให้ดินยังไม่ต้องการดินปิดโคน
ครับ
เพื่อว่าเราจะเอาหน่อที่เราต้องการนี่ยังเล็กอยู่
ฮะ ครับ
ถ้าตัวนี้เข้ามาปุ๊บ หน่อพวกนี้มันจะเสียหาย
อืม
พอเสียหายเนี่ยมันเหมือนกับว่า ชาวไร่รับไม่ได้
ครับ
มันก็จะกลายเป็นว่า ของเขาเสียหาย
อืม
<laughs> ใช่ไหมมิฉะนั้นเราให้มันขึ้นมาแล้วให้มันตายไปเองดีกว่า
อืม
นะครับเดี๋ยวมันก็จะย่อยตายไปพอดีของมัน
ครับ
อันเนี้ยเทคเลยตอนนี้
เพียงว่าต้องเซตให้ตั้งให้มันดี
คู่หน้า
ไม่ให้คู่หน้ามันแคบ
ใช่ขาคู่หน้า 100
ไม่ให้ดินมันสาดเข้าไป อืม
ขาคู่หลังถ้าเราทำสเปคกล้องเนี่ย 160คู่หลังต้องได้ 160คู่กลางหาร2แบบ
ครับ อ่า คู่หลังเท่ากับระยะร่อง
ใช่ถูกต้อง จบเลย
แล้วหลังจาก SRT6 เสร็จ ก็คือตามโปรแกรม
นี่มัน45 วันยัง
ตอนนี้ปลูกเสร็จวันไหนนะ
น่าจะใกล้เคียง
ธันวา
7 ธันวาเนี่ย 7 มกราเนี่ย
นับใบโชว์อาจารย์เลยลูก
คัตอะเวย์รอบ2 เนี่ยมันจะไม่เยอะขนาดนี้
หนึ่งใบหนึ่งอาทิตย์ครับ
นี่เขาไม่ได้คัดเลย
ครับ
นับอีกเลย
เห็นไหมนี่แสดงว่าตกตารางมาตรฐานไป1
คัดรอบปลูก
ครั้ง
เขาไม่ได้คัดไง คัดรอบเดียว
4 วันก็4 สัปดาห์ไง
สี่ใบเท่ากับ
4 สัปดาห์ 1 เดือน
จดไว้นะลูกนะจดไว้นะ
เห็นไหมคราวนี้ว่ามันก็เลยกลายว่าเนี่ยไม่ได้คัตอะเวย์รอบ2
ฮะ
พอเราบอกแล้วว่าคัตอะเวย์รอบ2ตอนอะไรอายุเท่าไหร่
3
30 วัน
30 วันหลังจากปลูก
ครับ
เราได้ทำไหม
ทีเดียวเองครับ
เห็นไหม
หลังยดน้ำเสร็จ
เห็นไหมเนี่ยมันก็เลยสู้
วัชพืชจะไม่แรง
ใช่
ถ้าเราทำ
นะเนี่ยมันสู้มันเลยสู้เนี่ยเห็นไหมมันยังมา
ครับ ยากอ่ะมันจะขึ้นมาตามหลังที่เราคัดไปรอบที่1พอมันขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นปัญหาให้เราที่เราไม่คัด30 วัน
ใช่
อ่า
เราจะเป็นก็ต้อง 45 วันต้องมาซิก
ตอนนี้มันจะเข้า 45 วันแล้วไงมันจะต้องซิกแล้วอันนี้ซิกจะหนักแล้ว
อืม
ใช่
ทำงานหนักกว่า
ครับ
เพราะคุณตัดหายไปขั้นตอนหนึ่ง
ครับ
มันก็เหมือนกับโยนแผลให้ซิกรับผิดชอบไป
ให้เครื่องมืออีกตัว
ครับ
อันนี้ซิกก็จะต้องทำงานหนักซึ่งจริงๆถ้า
ก็หนวด
คุณเดินตามแผน30 วันน่ะมันจะไม่เยอะขนาดนี้
ใช่ถ้าเราทำซิกก็หนวดต้องเอา
อันนี้ถ้ารอบแรกเอาไม่เก็บไม่เอี่ยมทำไงคะอาจารย์ต้องเก็บอีกรอบไหมคะ
นะครับ
ถ้าที่เอารอบเดียวไม่จบต้องเอาอีกรอบไหมคะ
ก็ช่วงนี้มันอาจจะเหลืออยู่ในระหว่างในแถวอ้อยแต่ในระหว่างไม่มีแน่นอน
ครับ
เนี่ยน้อง
ในระหว่างสู้ได้ขาสปริงตัวใหญ่สู้ได้หมด ก็ส่วนน้อยนะผมว่าเหลือส่วนน้อยในแถวอ้อยเนี่ยน้อย
ถ้า
ก็เราเอาหนวดกุ้งเราลงก็ประมาณสัก
เก็บ
ถ้าอ้อยขนาดนี้เราลงประมาณสัก8หรือ10 เซนได้สบายเลยนะ
อ่า
ได้
อ่า
10 เซนได้สบายเลยไม่เป็นไรละ ไม่หลุด
ครับ
เพราะเรามีรากหมดแล้ว
ไม่ต้องกลัวหลุด
ได้ ไม่ต้องกลัวหลุด
พลิกเสร็จก็ MPI
MPI 60 วันแล้วเป็น
60 วัน
อืม
ตีว่าเป็น 45 วันมาก่อน
2 เดือน
อืม
งานแล้ว
อ่า
M ได้เลย
จริงๆมันต้องรออีกหน่อยใช่ไหมคัตอะเว 30แล้วก็ไป
อืม อืม
อ่า
45ใช่ไหม
อืม M ได้เลย
แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วเพราะคุณคัตอะเวคุณหนีไปแล้วอ่ะ
อืม
คุณก็ต้องเอาซิก ก่อนที่จะถึง45ต้องเอารีบมาแก้งานก่อน
เอา S6 มาก่อน
อืม อืม
มาก่อนพอก่อนเสร็จเรียบร้อยคุณก็ต้องตามด้วย M
MPI
ถูกต้อง
ครับ
คราวนี้ MPI ก็เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ก็ถ้ามีคนงานมีเวลาว่างก็
เลาะ เก็บ
นิดนึงตรงไหน
อืม
คนเดิน
คนเดินเตาะแตะเตาะแตะ
อืม
อืม
เตาะแตะเตาะแตะ
อืมอืม ไหวไหม
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเรา คิดว่า จะโชว์ตันอ้อยหยดน้ำแผล MPI
อืม
ไปได้เลยครับ ตามได้เลยประมาณ
ผลผลิตได้อีก
ในตอนนั้นเรา
15 ชั่วโมง
ยืดเวลาไปหลังจาก A6 รอบแรกเนี่ย รอหน่อยชุดหน่อมามันจะนานไปนะ
ไม่
เพื่อที่จะ
สมมติว่าเราสมมติว่า M พรุ่งนี้ใช่ป่ะ
อืม
M พรุ่งนี้ไอ้อะไรซิพรุ่งนี้
ครับ
M ต่อได้เลย
อือฮึ
MPI ต่อได้เลยฝังปุ๋ยได้เลยพอฝังปุ๋ยเสร็จปุ๊บคุณให้น้ำตามแผนนี้เลยแผนนี้ไม่ให้แล้ว ให้แผนนี้เลยครับตอนนี้รากมันจะไปแล้วจ่อแล้ว
ใช่ใช่ใช่อย่าไปให้ในกกละเพราะว่าให้ในกกเหลือหญ้ามา
รากมันจ่อแล้ว รากมันจ่อแล้ว
แล้วเราจะควรพูนคน
ก็ให้ตรงนู้นได้
ก็พูนโคนก็
90 วันนี้
ฝั่งของร่องชนกัน
แล้วแต่เราจะทำช่วง 90 วันหรือจะช่วง
ใบที่ยาว ดึงใบโน้นกับใบนี้มาดูดิ
7-80วันก็ได้ในเมื่อหน่อเราเนี่ยเราได้แล้ว พอเราเอ็มปุ๊บให้น้ำปุ๊บ
นะดึงใบที่ยาว
รากมันกินได้มันจะโตเร็ว
อืม
แล้วก็ดึงใบนี้ไป
แต่ตอนนั้นก็ต้องจับจังหวะให้ดี
อ้าวนั่น
ใช่ครับ
ถึงตรงไหนก็ลาก
เพราะดินมันตรงนี้มันให้น้ำไปเดี๋ยว
คือไม่รู้แล้วสันติพอใจแล้วหน่อที่สันติจะไม่เอาอ่ะประมาณขนาดเนี้ยมันไม่ทับแล้วเนี่ย
ไว้ก็อยู่ตรงนี้พอดี
อ่า
ขนาดเนี้ยมันวิ่งได้หมดเลยถ้าหน่อที่เรารุ่นนี้ก็เอารุ่นนี้ก็แล้วกันรุ่นนี้ได้เท่านี้
คุณจะเอา รอบสองใช่ไหม โอเค
เตะวิ่งปิดได้เลย
เออ
นี่มันก็หนาแล้วเนี่ยอ้อยไม่ใช่บางนะเนี่ยอ้อยหนา
ใช่ หนาใช้ได้เหรอ
ครับ
โอ้เอาแค่10 ลำพอแล้ว
ฮะ
รีบปิดแต่เรื่อยๆครับพึ่งไม่ได้พึ่งแข็งพึ่งแข็งพึ่งแข็ง แล้วก็เป็นบางที่ก็มีความชื้นเยอะครับ ผมครับสุเทพครับเป็นผู้รับเหมา ใช้เครื่องมือของ NKS ครับ ก็ทำทั่วราชอาณาจักรครับ ที่ไหนจ้างเราไป เราก็ ใช้เครื่องมือของ NKS มาตลอดครับ
วิธีการด้วยไหมคะ
วิธีการก็มีการระเบิดดาน ครับใช้ออฟเซ็ตแล้วก็ ฝังปุ๋ยด้วย mini combine ก่อนปลูกครับแล้วก็ปลูก หลังปลูกเราก็ใช้คัตเอาเวครับคัตอะเวมีวัชพืชขึ้นก็ใช้คัตอะเวกำจัดวัชพืชโดยไม่ต้องใช้ยา
อันนี้ดินจากดินนาเหมือนกันไหมคะ
ครับอันนี้เป็นดิน นาตมครับค่อนข้างจะทำยากหน่อย แต่ก็ทำได้ครับ ไม่ใช่ปัญหาอะไร
วิธีขั้นตอน
วิธี
เตรียมดินนะคะริปเปอร์กี่ครั้งกี่รอย
แปลงนี้ก็ อันดับแรกเลยก็มี 1,700 ก่อนครับ1รอยแล้วก็ ripper 2 ripper 2แล้วก็22 จานแปลงนี้ดินก้อนใหญ่ครับก็เลยเอาสัก3เที่ยว แล้วก็ mini combine มีคอมไบแล้วก็ปลูกครับ
เบิ้ลร้อยแล้วเบิ้ลราคารับจ้างไหมคะ
ก็มี22 จานขอเข้าไป3แต่เราก็มีเบิ้ลให้ฮะเบิ้ลให้ตรงไหนที่ก้อนใหญ่ๆเราก็เบิ้ลให้อันนั้นเราไม่ได้คิดตังค์ครับแปลงนี้ปลูกวันที่16 ธันวาครับ16 ธันวา ก็วันนี้บรรดาอาจารย์ มาเยี่ยมชมมีอาจารย์แขก อาจารย์สมศักดิ์เฮียสมนึกแล้วก็เจดา มาเยี่ยมมาชม วิธีใช้เครื่องมือของ NKS เนี่ยครับ ก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้แหละครับ ใส่ไปตัน200 กิโลครับ
หญ้าเลยสักเส้นเลยค่ะ
นี่นะครับ
เยี่ยมมากเลย
ครับ ก่อนหน้านี้เป็นแปลง ปลูกข้าวมาก่อนครับก่อนจะคัดก็มีเหมือนกันมีหญ้าเหมือนกันแต่ก็ เอี่ยมสะอาดดีครับ ก็ถือว่า
แปลงนี้ใกล้น้ำด้วยนะคะ ได้ให้น้ำไหมคะ
ครับ ให้น้ำไป1 รอบครับ12 ชั่วโมง
ใกล้นา 3 3
ครับสวัสดีครับผมนายรณฤทธิ์สิงห์สถิตนะครับเป็นนักส่งเสริม โรงงานน้ำตาลพิษณุโลกนะครับอยู่ เขตตำบลวังน้ำคูนะครับ ดูแลพื้นที่โซนตำบลวังน้ำคูอยู่ประมาณ 2,000 กว่าไร่นะครับก็คือจะให้ความ รู้กับชาวไร่เรื่องการแนะนำการใส่ปุ๋ย พรวนดินเก็บหญ้าใช้ยาครับผมแล้วก็การเลือกพันธุ์อ้อยไปจนถึงกระทั่งการตัดนะครับ มีไปอบรมของ นครสวรรค์ครับของ NKS อบรมเกี่ยวกับการปลูกอ้อย 5 ขั้นตอนครับผมแล้วก็จังหวะช่วงเวลา แล้วก็ สภาพอากาศอะไรพวกนี้ครับ ที่มีความสัมพันธ์ต่อการปลูกอ้อย ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วความเร็วต้องจำกัดแต่ละ